亲爱的同学早上好สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีนกับเหลาซือคิงอีกเช่นเคยเลยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับเหลาซือขอให้เด็กๆเนี่ยหยิบหนังสือเล่มสีชมพูนะครับหนังสือแบบเรียนเล่มสีชมพูขึ้นมาก่อนครับผม พร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับ ดินสอยางลบไม้บรรทัด อะไรอย่างนี้หยิบมาวางไว้ข้างๆตัวเลยนะครับผมเวลาที่เราซื้อให้จดอะไรนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยได้จดได้ตามแล้วก็ทันอย่างท่วงทีเลยนะครับผมอ่ะนี่มันโตจุนไปหาวเลยมาเด็กๆพร้อมแล้วหรือยังเอ่ยอ่าถ้าพร้อมแล้ววันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนอ่าก่อนอื่นเลยเราตาไคชูหน้าที่สามตาไคชูตี้ซันเย่ขออภัยครับตาตาไคซูตี้ซันเย่หน้าที่เป็นคำศัพท์คำนี้คำที่เราเคยสอบอ่านกันแล้วเด็กๆอัดคลิปมาให้เราซื้อดูนะครับผมเรามาเปิดหน้านี้กันเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มอ่านพร้อมๆกันนะครับโดยที่เราซื้อจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะครับแล้วให้เด็กๆอ่านตามหนึ่งรอบนะครับอ่ะมาอ่านออกเสียงตามเราซื้อนะครับผมเย่เดือน日วันที่เหวียนต้านวันขึ้นปีใหม่จัวเทียนเมื่อวานจินเทียนวันนี้เซิ่งต้านเจี๋ยวันคริสต์มาสกัวชิ่งเจี๋ยวันชาติจีนเจี้ยชีวันหยุดเจี๋ยชู่สิ้นสุดไคเฉวเปิดเทอมเหนียนปีชี่เหนียนปีที่แล้วเสี่ยวเฉวประถมศึกษา学期ภาคเรียน ฟา ส่งมอบ อ่า ปรบมือให้ตัวเองหน่อย <coughs> อ่ะ ทีนี้นะครับเด็กๆเรามาตาไคซูในหน้าที่ <coughs> ในหน้าที่หนึ่งครับผม เปิดมาเลยในหน้าที่หนึ่งครับ อ่า เราย้อนพลิกย้อนกลับมาเลยในหน้าที่หนึ่งนะครับ เปิดหนังสือในหน้าที่หนึ่งเลยนะครับผม ตาไคซูตี้อีเย่ตาไคซูตี้อีเย่นะครับ เปิดมาในหน้าที่หนึ่งเลยนะครับผม ทีนี้มันก็จะมาเป็นพารากราฟอยู่สามวรรคนั่นเอง อ่า นักเรียนดูนะครับ มันจะมีสามย่อหน้า เห็นไหมครับ อันนี้คือย่อหน้าที่หนึ่ง อันนี้คือย่อหน้าที่สอง อันนี้คือย่อหน้าที่สาม สำหรับวันนี้นะครับ เราจะเรียนกันในย่อหน้าที่หนึ่งก็คือย่อหน้านี้ อ่า เราซื้อทำลูกศรให้แล้ว เด็กๆดูนะครับ ย่อหน้าแรกนะครับ ก็คือสามบรรทัดแรกนะครับ อ่า ให้เด็กๆดู เห็นไหมเอ่ย อ่า ถ้าเห็นแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่ะ มาดู เด็กๆอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะครับผม จินเทียน จีเย่ จีรื่อ จินเทียน จีเย่ จีรื่อ อ่า ประโยคนี้นะครับเด็กๆ อ่ะ ประโยคนี้จะแปลว่าอะไร เรามาลองดูกันเลยนะครับผม จินเทียนแปลว่าอะไรครับเด็กๆ อ่า จินเทียนแปลว่าวันนี้นั่นเอง คำว่าเย่ เย่ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อขอข้ามคำว่าจีก่อนนะครับผม เย่แปลว่าอะไรครับ อ่ะ เย่แปลว่าเดือน อ่า จินเทียนแปลว่าวันนี้ รื่อคืออะไรครับผม อ่า รื่อก็คือวันที่นั่นเอง จินเทียนคือวันนี้ เย่คือเดือน รื่อคือวันที่ อ่า เด็กๆพอจะดูออกไหมเอ่ยว่ามันน่าจะเป็นการคำถามเกี่ยวกับอะไรเอ่ย อ่า ก็คือเกี่ยวกับวันที่นั่นเอง เป็นการถามเกี่ยวกับวันที่ของวันนี้นั่นเอง อ่ะ นักเรียนมาดูคำว่าจีที่เราซื้อข้ามไป อ่ะ ดูนะครับ คำว่าจีเนี่ยจะแปลว่ากี่ กี่หรือเท่าไหร่ อ่า ดังนั้นประโยคนี้นะครับ เมื่อเติมจีลงไปแล้วนะครับผม จินเทียนจีเย่จีรื่อ จินเทียนจีเย่จีรื่อ ก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรนั่นเอง อ่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรนั่นเอง อ่า นี่คือประโยค อ่า นักเรียนครับจำไว้ดีเลยนะครับว่าเวลาที่เด็กๆเนี่ยจะต้องการถามเพื่อนหรือถามคุณครูนะครับผม หรือจะถามใครก็ได้ก็แล้วแต่ของเด็กๆเลยนะครับผม ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เป็นภาษาจีน ให้เด็กๆจำประโยคนี้เลยครับว่า จินเทียนจีเย่จีรื่อ จินเทียน นะครับผมจินเทียน จีเย่ จีรื่อก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร เด็กๆต้องพูดประโยคนี้ได้นะครับผมอ่ะพูดตามเราชื่อใหม่อีกสักหนึ่งรอบนะครับผม จินเทียน จีเย่ จีรื่อ จินเทียน จีเย่ จีรื่อ อ่าอันนี้คือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเมื่อถามแล้วก็ต้องมีคำตอบอ่ามันก็ต้องมีคำตอบใช่ไหมครับเมื่อเขาถามจินเทียนให้เด็กๆตอบว่าจินเทียน อ่าถามจินเทียนก็ตอบด้วยจินเทียนมาดูบรรทัดที่สองต่อเลยนะครับผมในหนังสือเรียนจะเป็นบรรทัดที่สองใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูบรรทัดที่สองเลยจินเทียนอ่ะอ่านออกเสียงตามเราซื้อนะครับ อ่าออกเสียงตามเราซื้อนะครับ จินเทียน อีเย่ อีรื่อ จินเทียน อีเย่ อีรื่อ อ่าประโยคนี้เขาก็ตอบคำถามมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าวันนี้อ่านถ้านักเรียนดูในคำแปลเลยวันนี้เขาก็จะแปลว่าวันนี้วันที่หนึ่งเดือนมกราคมนะครับผมโครงสร้างเวลาเราเขาถามมาอย่างนี้ว่าจินอ่าเขาถามมาว่าจินเทียนจีเยจีรื่อใช่ไหมครับเวลานักเรียนตอบให้นักเรียนละอ่าเพิ่มอ่าละคำถามไว้เหมือนเดิมเลยก็คือคำว่าจินเทียนให้เด็กๆพูดไปเลยว่าขึ้นต้นเลยว่าจินเทียนอ่ะพูดตามเราคือจินเทียน จินเทียน อ่าอันนี้คือการเกริ่นนำของประโยคนี้นะครับผมต่อมา ตามด้วยเดือน อ่า ต่อให้วันที่ไม่ตรงกับของในหนังสือเรียนนะครับผมสมมุติว่าเราซื้อถามด้วยความเป็นจริงเลยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับผมเดือนมันก็จะต้องเปลี่ยนไปทันทีเลยนะครับผมอันนี้คืออีเย่อีเย่ในภาษาจีนจะแปลว่าเดือนมกราคม อ่าอีเย่เนี่ยคือมกราคมเดี๋ยวเราซื้อเนี่ยจะค่อยสอนในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของเดือนในอีกสไลด์ถัดไปนะครับอีกแป๊บหนึ่งอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราซื้อจะสอนแน่นะครับในเรื่องของเดือนแต่ตอนนี้ให้เด็กๆจำไว้ก่อนว่าโครงสร้างเวลาเขาพูดเนี่ยเขาจะพูดด้วยคำนำหน้าด้วยคำว่าเอ้ยเวลาเขาตอบคำถามเนี่ยนะครับ เขาจะนำด้วยคำว่าจินเทียนตามด้วยเย่ก็คือเดือนนั่นเองตามด้วยเดือนนะครับผมแล้วปิดท้ายด้วยคำว่าวันที่เห็นไหมครับเห็นวันที่ที่ปิดท้ายลงมาไหม อ่า ข้างหน้าก็จะเป็นเลขก็คือวันที่อยู่ในวันนั้นวันอ่าวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้คือโครงสร้างหลักง่ายๆก็คือ今天ตามด้วย月ก็คือเดือนแล้วก็ตามด้วย日นะครับผมข้างหน้า月ก็จะเป็นเดือนอ่าชื่อเดือนต่างๆข้างหน้า日ก็จะเป็นวันที่ต่างๆอย่างเช่นวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่อย่างเช่นในประโยคนี้เขาก็จะพูดว่า今天一月ก็คือวันที่อ่า今天一月ก็คือเดือนมกราคม一日ก็คือวันที่หนึ่งอ่า一เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ一ก็คือหนึ่ง日ก็คือวันที่ดังนั้น一日ก็คือวันที่หนึ่งอ่าแล้ว一月คืออะไรคะ一月ก็คือเดือนมกราคมตรงๆเลยตรงตัวของมันเลยคือ一月คือเดือนมกราคมเดี๋ยวเราซื้อจะสอนจริงๆนะครับผมอ่ะเรามาดูสไลด์ถัดมาครับสไลด์ถัดมาอ่ะอ่านตามเราซื้อ今天是元旦今天是元旦อ่า今天是元旦คืออะไร今天是元旦ก็คือวันนี้คือวันขึ้นปีใหม่อ่า元旦แปลว่าอะไรนะ元旦คือวันขึ้นปีใหม่ถ้าพูดเต็มประโยคก็คือ元旦节อ่าก็คือวันขึ้นปีใหม่นั่นเองเติมเจียลงไปก็คือวันขึ้นปีใหม่เลยนะครับผมเทศกาลขึ้นวันขึ้นปีใหม่อะไรอย่างนี้เราจะพูดว่า元旦อย่างเดียวได้ไหมได้จะไม่มีคำว่าเจียก็ได้นะครับผมพูดได้ทั้งสองอย่างเลยอ่ะมาอ่านต่อนะครับอ่านตามเราซื้อใหม่今天是元旦是元旦อ่าเก่งมากๆเลยก็คือวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่อ่ะเราซื้อสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆแบบง่ายๆให้เด็กๆฟังเลยนะครับผมสมมุติว่าถ้าเด็กๆเนี่ยนะครับเด็กๆจะต้องการถามคุณครูถามเพื่อนถามคุณพ่อคุณแม่เป็นภาษาจีนว่าด้วยคำว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่หรือเดือนอะไรนะครับให้เด็กๆพูดประโยคนี้ไปเลยว่าถามด้วยประโยคนี้ไปเลยว่า今天几月几日อ่าพูดออกเสียงตามเราซื้อใหม่ครับ今天几月几日อ่าอันนี้คือการถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนั่นเองทีนี้ถ้าเราต้องการตอบคำถามล่ะเวลาเราจะตอบคำถามจะตอบว่าอย่างไรเรามาดูกันต่อตอบคำถามก็คือให้เด็กๆพูดคำว่าจินเทียนไว้นำหน้าเหมือนเดิมพูดคำว่าจินเทียนอ่าจินเทียนแล้วตามด้วยเดือนสมมุติว่าในวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเดือนมกราคมก็ให้เด็กๆพูดว่าอีเย่ อ่าอีเย่ ทีนี้ถ้าเด็กๆจะบอกว่า เป็นวันที่หนึ่งด้วยก็พูดว่าอีรื่อ อ่าอีรื่ออ่ะทีนี้ออกเสียงตามเหล่าซื้อใหม่จินเทียน อีเย่ อีรื่อ อ่าก็คือวันนี้คือวันที่หนึ่งเดือน มกราคมนั่นเองก็คือวันนี้วันที่หนึ่งนั่นเองอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้นะครับเด็กๆเราซื้อขอ นอกเหนือจากบทเรียนนี้นะครับสมมุติว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ เด็กๆ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ อ่าวันนี้วันที่ ห้า ห้าเดือนอะไรครับในภาษาไทย เราเดือนอะไรกันครับในตอนนี้เราอยู่เดือนอะไรกัน อ่าก็คือเดือน กรกฎาคมกรกฎาคมเราซื้อขอพูดก่อนนะครับผมเวลาเราจะพูดเดือนต่างๆเดือนต่างๆในภาษาจีน กรกฎาคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่ของปีครับ อ่าเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่เจ็ดของปีดังนั้น จำไว้เลยครับว่าถ้าเราจะพูดว่าเดือนกรกฎาคมนะครับเด็กๆให้เด็กๆพูดคำว่า ชี อ่าพูดคำว่าชีก่อนชี ชี ชีแปลว่าอะไรครับ อ่าชีแปลว่าเจ็ดนั่นเอง แล้วเติมคำว่าเย่ลงไปอ่า แล้วก็เติมคำว่าเย่ลงไปก็จะได้เดือนกรกฎาคมแล้วเย่แปลว่าอะไรนะ เย่แปลว่าเดือน อ่าถ้าแปลความหมายแบบในภาษาไทยแบบจ๋าๆเลยนะครับแบบตรงตัวชีเย่ก็คือเดือนเจ็ดนั่นเองเดือนเจ็ดนั่นเองจำไว้ง่ายๆแค่นี้ว่าเดือนเจ็ดแต่ทีนี้ถ้าเทียบในเดือนชื่อเดือนต่างๆในภาษาไทยก็คือเดือนกรกฎาคมอ่าจำไว้เลยนะครับชีเย่ก็คือเดือนกรกฎาคมนั่นเอง อ่ะเราได้มาแล้วเดือนกรกฎาคม วันที่ห้า วันที่ห้าห้าภาษาจีนพูดว่าอะไรครับ อ่ะห้าภาษาจีนพูดว่าอู่ แล้ววันที่พูดว่ายังไงนะครับ อ่ายือ อ่าเห็นไหมได้มาแล้วเจ็ด ห้า หวยงวดนี้ออกแน่เลยอ๋อล้อเล่นนะครับอ่ะอันนี้คือได้มาแล้วนะครับก็คือวันที่ห้าเดือนเจ็ดแต่ทีนี้ถ้าให้ประโยคเสร็จสมบูรณ์เมื่อเขาถามจินเทียนเราก็ต้องพูดตอบด้วยคำว่า อะไรนะครับอ่าจินเทียนแบบนี้อ่าอันนี้คือประโยคแบบสมบูรณ์เลยก็คืออ่าอ่านออกเสียงตามหลังชื่อนะครับจินเทียน ขออภัยนะครับอีกสักครู่หนึ่ง อ่ะเรามาดูจินเทียน 七月五日今天今天七月五日อ่า今天七月五日ทีนี้เราซื้อถามประโยคนี้แปลว่าอะไร อ่า ถ้าถ้าเราซื้อสอนไว้แล้วเด็กๆน่าจะจำได้อยู่นะ อ่า ก็คือจินเทียนคืออะไรครับเด็กๆอ่า จินเทียนก็คือ อ่า เดี๋ยวเราซื้อเปลี่ยนสี จินเทียนก็คือวันนี้ อ่า วันนี้เป็นวันสงกรานต์ไม่ใช่นะครับ อ่า วันนี้ ฉีเย่คือเดือนกรกฎาคม อ่า เอากรกฎาคมมาวางท้ายปุ๊บ อู่ยื่อคือวันที่ห้า อ่า ก็คือวันนี้วันที่ห้าเดือนกรกฎาคมนั่นเอง อ่า อันนี้แหละคือประโยคที่เขาพูดกัน อ่ะ มาพูดอีกสักหนึ่งรอบครับจินเทียน ฉีเย่ อู่ยื่อ อ่า เก่งมากๆเลย ทีนี้เด็กๆครับ สมมุติว่าถ้าจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่หกเดือนกรกฎาคมล่ะ จะพูดว่าอย่างไร อ่า โครงสร้างไว้เหมือนเดิมเลย ก็คือจินเทียนกับชีเย่ แต่ทีนี้เปลี่ยนจากอู่กลายเป็นอะไร จากอู่กลายเป็นอะไร ห้า แล้วก็หก หก ภาษาจีนพูดว่าอะไรครับ อ่า ลิ่วแค่นั้น ก็คือจินเทียนชีเย่ลิ่วรืออ่า จินเทียนชีเย่ลิ่วลือ ก็คือวันนี้วันที่หกเดือนกรกฎาคม แล้วถ้าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดล่ะครับ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดพูดว่าอย่างไรนะ อ่า ก็คือจินเทียนชีเย่ชีรือนั่นเอง อ่า ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ ทีนี้เด็กๆครับ เรามาดูในเรื่องของหลักการในการนับเดือนต่างๆในภาษาจีนนะครับผม คำว่าเดือนในภาษาจีนพูดว่าอย่างไรเอ่ย อ่ะ พูดว่าเย่นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเขาจะบอกว่าอันนี้เป็นเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง เดือนที่สาม หรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นเดือนมกราเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเรานะครับผม เรา เรา เราขอเท้า เราซื้อขอเท้ามาในบ้านเรา บ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกชื่อเดือนต่างๆว่า มกรากุมภามีนา มีนาเมษา ใช่เปล่า อ่า ก็คือคล้ายๆกับเพลงนี้เลย เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา อ่า ประมาณนี้ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พอถึงธันวากับเฮเลวังกาก็กลับมามกราเอาไม่ใช่นะครับ ก็คืออ่าแค่ยันแค่ธันวาพอนะครับ ก็คือตั้งแต่มกรายันธันวา อันนี้คือชื่อเดือนต่างๆของประเทศไทยเรา นะครับ ในภาษาไทยเรา แต่ทีนี้ถ้าในภาษาจีนนะครับผมในภาษาจีนเขาจะพูดว่าอย่างไรเรามาฟังกัน ก็คือเขาจะพูดว่า ง่ายๆ หลักการง่ายๆก็คือเอาเย่ นะครับ เย่ที่แปลว่าเดือนเนี่ยวางไว้ท้ายสุด นะครับผมแล้วตามด้วยเลขหนึ่งจนถึงเลขที่สิบสอง สมมุติว่า เดือนมกราคมไม่ต้องสมมุติครับเดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปีเขาก็จะเรียกว่าเดือนที่หนึ่งเขาก็จะพูดว่า อีเย่ อ่าอันนี้คือเดือนแรกของปีพอเดือนที่สองของปีล่ะก็ก็จะเรียกว่าเออเย่อ่าออกเสียงตามเหล่าซือตามเหล่าซือเลยนะครับผม อีเย่มกราคม เออเย่เดือนกุมภาพันธ์ ซานเย่เดือนมีนาคม ซื่อเย่เดือน เดือนอะไรครับซื่อเย่เดือนอะไรดีอ่าเดือนเมษายน อู่เย่เดือน พฤษภาคม ลิวเย่เดือน มิถุนายน ชีเย่เดือน เดือนนี้คือเดือนอะไรครับอ่าเดือนกรกฎาคม ปาเย่คือเดือน สิงหาคม จิวเย่คือเดือน กันยายน สือเย่คือเดือน ตุลาคม ต่อไปนะครับสืออีเย่ เดือนพฤศจิกายน ถ้าสุดท้ายเดือนที่สิบสองก็สือเออเย่เดือนธันวาคม อ่าเห็นไหมครับหลักการจำจำง่ายๆครับแค่นักเรียนเนี่ยนับหนึ่งจนถึงสิบสองให้ได้อ่านับหนึ่งถึงสิบสอง 一二三四五六七八九十十一十二แล้วต่อท้ายด้วยคำว่าเย่ อ่าถ้าสมมติว่า จะบอกว่าเดือนหนึ่งเดือนมกราก็ให้พูดว่าอีเย่ ถ้าจะบอกว่าเดือนกุมภาก็ให้พูดว่าเออเย่ถ้าจะบอกว่าเดือนกรกฎาคมเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่ของปีครับ เดือนที่เจ็ดก็จะพูดว่าชีเย่นั่นเองถ้าจะบอกว่าเดือนสิบก็คือเดือนตุลาก็พูดว่าสือ เย่ อ่าอันนี้คือหลักจำง่ายๆก็คือให้เด็กๆนับหนึ่งถึงสิบสองเป็นภาษาจีนให้ได้แล้วต่อท้ายด้วยคำว่าเย่ลงไป อ่าทีนี้ก็ค่อยมาเทียบว่า เดือนที่หนึ่งตรงกับเดือนอะไรในภาษาไทยเดือนที่สองตรงกับเดือนอะไรในภาษาไทยเดือนที่สามตรงกับอะไรในภาษาไทยอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือหลักการจำเดือนง่ายๆ ก็คือเอาหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาจีน แล้วต่อท้ายด้วยคำว่าเย่นะครับผม ก็คืออีเย่ สมมุติว่า อีเย่เอ๊ะมันเดือนอะไรนะ อีมันแปลว่าหนึ่ง เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งของในภาษาไทยคือเดือนอะไรนะ อ๋อ มกราอย่างนี้นะครับ คือเทคนิคการจำง่ายๆนะครับผม อ่ะ ทีนี้เรามาลอง ทบทวนอีกสักหนึ่งรอบในเรื่องของ ประโยคในหน้าที่ หนึ่ง นะครับผม ในหน้าที่หนึ่งเขาจะพูดประมาณว่า อ่ะ จินเทียนจีเย่จีรื่อนะครับผม จินเทียนจีเย่จีรื่อใช้อย่างไร ใช้ก็ต่อเมื่อเวลาที่เด็กๆเนี่ยนะครับ ต้องการจะถามเพื่อน หรือจะถามคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณครู หรือใครก็ได้ตะก็ แล้วแต่เลยนะครับผม ก็คือให้เด็กๆใช้ประโยคนี้ว่า จินเทียนจีเย่จีรื่อนะครับผม ซึ่งความหมายของประโยคนี้มันจะแปลว่าวันนี้วันที่ เท่าไหร่นั่นเอง ก็คือถ้าเด็กๆต้องการจะถาม ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เป็นภาษาจีนให้นักเรียนพูดไปเลยว่าจินเทียนจีเย่จีรื่ออ่ะพูดตามเราซื้อใหม่สักหนึ่งรอบจินเทียน จีเย่ จีรื่อ อ่ะเก่งมากๆเลยนะครับผมทีนี้ถ้าสมมุติว่าเด็กๆถามเพื่อนเด็กๆเด็กเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือมีคนถามเด็กๆมาเรียบร้อยแล้วสมมติว่าเราซื้อถามเด็กๆว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่จินเทียนจีเย่จีรื่อ ต่อมาในบรรทัดที่สองนะครับให้เด็กๆ ตอบคำถามเขาไปว่า อ่าโดยใช้ถ้าเขาถามจินเทียนมาให้เด็กๆตอบขึ้นมาขึ้นต้นมาเหมือนเดิมก็คือคำว่าจินเทียนอ่ะพูดตามเราซื้อจินเทียน ต่อมานะครับตามด้วยเดือนสมมุติเราซื้อสอนไปแล้วนะครับผมอ่าสมมุติว่าวันนี้วันที่ห้าเดือนกรกฎาคมตามด้วยเดือนดังนั้นเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่ของปีครับ อ่าเดือนที่เจ็ดของปีดังนั้นเราจะพูดว่าชีเย่อ่าชีเย่นั่นเองต่อมา ตามด้วยวันที่วันที่ห้าวันนี้วันที่ห้าพอดีเลยนะครับผมวันนี้วันที่ห้า ห้าภาษาจีนพูดว่าไงครับ อ่ะอู่ อู่ใช่ไหมครับแล้วปิดท้ายด้วยคำว่ายี่อ่ารื่อ อ่าประโยคนี้มันก็จะได้ยาวๆแบบนี้เลยนะครับว่า จินเทียน อ่าพูดตามเราชื่อนะครับจินเทียน ชีเย่ อู่รื่อ อ่าเก่งมากๆเลยแล้วถ้าเราซื้ออ่าเราซื้อขอถามหน่อยเราซื้อขอถามนะครับผม เป็นภาษาจีนด้วยประโยคนี้ตั้งใจฟังดีๆนะ จินเทียน จีเย่จีรื่อ อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ อ่าตอบตามเราซื้อเลยก็ได้นะครับผมจินเทียนอ่ะเอาตอบตามนะครับตามเราซื้อนะครับจินเทียนชีเย่อู่รื่อ อ่าเก่งมากๆเลยก็คือวันนี้วันที่ห้าเดือนกรกฎาคมนั่นเองหรือถ้าสมมุติว่าเราซื้อไม่เอาแล้ววันที่ห้าเปลี่ยนเป็นวันที่หกเดือนกรกฎาคมวันนี้วันที่หกเดือนกรกฎาคมเด็กๆทุกคนจะพูดว่าอย่างไรดีครับ เปลี่ยนจากอู่เป็นลิ่วอ่ะพูดตามเราซื้อครับจินเทียนชีเย่ ลิ่วรื่อ จินเทียน ชีเย่ ลิ่วลื่อ อ่าเก่งมากๆหรืออ่ะข้อสุดท้ายคำถามสุดท้าย ถ้าจะบอกว่าวันนี้วันที่เจ็ดเดือน เจ็ดหรือว่าเดือนกรกฎาคมนั่นเองเด็กๆควรจะพูดว่าอย่างไรครับ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเจ็ดภาษาจีนพูดว่าไงนะครับอ่าก็เป็นชีชีเย่ชีรื่อแน่นอนเลยอ่ะมาพูดตามเราซื้อเลยครับจินเทียน ชีเย่ ชีรื่อ จินเทียน ชีเย่ ชีรื่อ อ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อย ก็คือวันนี้วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนั่นเองเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูเลี่ยนสีอ่ะเลี่ยนสีวันนี้มีการบ้านแต่การบ้านไม่เยอะด้วยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับเลี่ยนสีอ่ะ คำสั่งนะครับให้นักเรียนเขียนพินอินและความหมายภาษาไทยลงในหนังสือเรียนในหน้าที่ หนึ่ง ให้ตรงกับสไลด์ที่เหล่าซือสอนแล้วถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของเหล่าซือไลน์ใหม่นะครับผมอ่าเหล่าซือเพิ่งจะเข้ากลุ่มไลน์ไปกลุ่มใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเหล่าซือเนี่ยจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ด้านมุมขวานี่นะครับอ่า กำหนดการส่งงานนะครับส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนนะครับผม อ่ะเรามาดูว่าเขียนอย่างไรอ่ะเด็กๆดูนะครับ เรามาดูก่อนว่าเราจะเขียนยังไงเราซื้อคะหนูไม่รู้เลยค่ะว่าหนูหนูต้องเขียนยังไงเราซื้อครับผมไม่รู้เลยครับว่าเราต้องเขียนยังไงอ่ะเดี๋ยวเราซื้อดูเขียนให้ดูเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราซื้อจะสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการเขียนเขียนอย่างไรนะครับผม อ่ะเด็กๆครับเรามาดูกัน อ่ะนี่ ข้างบนนี้เป็นกระดาษว่างๆเห็นไหมครับอ่าเด็กๆก็เขียนเป็นพินอินตัวภาษาอังกฤษไปเลย J G I N เธอเอียนเทียนเขียนยาวๆไปอย่างนี้นะครับลากยาวไปอย่างนี้ส่วนความหมายในภาษาไทยให้เด็กเขียน มาทางขวาแบบนี้อ่าก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร แล้วก็บรรทัดถัดมาก็เขียนเป็นตัวพินอินเหมือนเดิมเลยพินอินพินอินแล้วก็ข้างๆก็เขียนเป็นความหมายภาษาไทยความหมายภาษาไทยจะเขียนตรงด้านซ้ายหรือด้านขวาทางนี้ก็ได้นะครับผมอ่าจะเขียนฝั่งนี้ก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้แต่แค่บนหัวของคำศัพท์แต่ละคำจะต้องเป็นหัวของภาษาอังกฤษนะครับเขียนกี่ช่องเขียนกี่ยังไงเขียนเท่าไหร่ ก็เขียนแค่ตรงนี้ครับ อ่า เขียนแค่นี้เลย เอาแค่นี้เราเรียนวันนี้เรียนกันแค่นี้บรรทัดที่อ่าย่อหน้าที่สองย่อหน้าที่สามเรายังไม่ได้เรียนเราก็เขียนแค่ย่อหน้าที่หนึ่งพอนะครับผมดูจากไหนนะครับเด็กๆสามารถย้อนดูในสไลด์นี้เลยอ่าสไลด์นี้นะครับแล้วก็สไลด์นี้เลยนะครับผมที่เราซื้อสอนเลยนะครับผมเดี๋ยว เราซื้อจะ แคปหน้าจอหรืออาจจะส่งให้เด็กๆดูในไลน์กลุ่มเลยก็ได้นะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับผมเราซื้อ ขอกล่าวคำว่า จ้ายเจียนครับผมบ๊ายบาย